มิว มิว ตอนที่105ดวงจิตมนุษย์ของท่านอาจารย์ โคมไฟส่องสว่างส่องต้องคนทั้งคู่ยามนี้ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ที่โรงใหญ่เมิ่งแล้วชูหวันหนิงมาถึงห้องพักของโมรานก็มองเห็นเส้นทางไม่ชัดโมรานจึงจูงมือเขาพาเขาเดินไปชูวันหนิงสูญเสียดวงจิตไปสองดวงไม่รู้วันรู้คืนทั้งไม่รู้ว่าคนที่กุมมือประสานนิ้วมือกับตนคือใครกันแน่ ปล่อยให้คนคนนั้นนำทางไปอย่างสับสนมึนงงโมรานพาเขาเข้ามาในห้องเช็ดน้ำตาบนหน้าก่อนจะปิดประตูห้องชูวันหนิงวางเกี้ยวน้ำมันพริกชามนั้นลงมือคลำมาจนถึงหัวเตียงถามเสียงแผ่วว่าโมรานยังหลับอยู่หรือชูวันหนิงไม่ได้ยินเสียงตอบจึงคิดโมรานยังหลับอยู่เขาถอนหายใจคล้ายผิดหวังอยู่บ้างโมรานทนไม่ไหวทั้งกลัวเขาจะจากไปอีกจึงนั่งลงข้างเตียงกล่าวว่าอาจารย์ข้าตื่นแล้วได้ยินเขาเรียกตนหัวคิ้วชูวันหนิงขยับเล็กน้อยจากนั้นส่งเสียง ท่าทางลังเลไม่ได้พูดอะไรอีกโมรานรู้ว่าเขาหนังหน้าบางหากคิดว่าซื่อเมื่ออยู่ตรงนั้นคงพูดได้ไม่ถึงสองคำก็จะจากไปอีกดังนั้นจึงหยิบรัดเกล้าอันหนึ่งบนโต๊ะขึ้นมา ซัดไปทางประตูห้อยเกิดเสียงเคลื่อนไหวเหมือนว่าซือเม่ยปิดประตูจากไปแล้วจากนั้นจึงเอ่ยว่าอาจารย์มาได้อย่างไรผู้ใดพาท่านมา จริงดังคาดชูวันหนิงในครึ่งดวงจิตหลอกง่ายกว่ายามปกติมากเขาอึ้งไปเล็กน้อยก่อนเอ่ยว่าซือหมิงจิ้งพาข้ามาเขาไปแล้วหรือไปแล้วล่ะ เงียบงันไปครู่หนึ่งในที่สุดชูวันหนิงก็เอ่ยปากว่าบาดแผลที่หลังเจ้าล่ะบาดแผลที่หลังไม่โทษอาจารย์โมรานตอบเสียงเบาเป็นเพราะข้าเด็ดดอกไม้ล้ำค่าโดยพระการสมควรแล้วที่อาจารย์ลงโทษข้าชูวันหนิงไม่นึกว่าเขาจะรู้จักพูดเช่นนี้จึงตะลึงไปเล็กน้อยม่านขนตาอ่อนนุ่มทั้งสองข้างสั่นระริกถอนหายใจเอ่ยว่ายังเจ็บอยู่หรือไม่ข้าไม่เจ็บแล้วชูวันหนิงยกมือปลายนิ้วเย็นเฉียบสัมผัสใบหน้าของโมรานอย่างงุ่มง่ามผ่านไปสักพักจึงเอ่ยว่า ขอโทษนะเจ้าอย่าถือโกรธอาจารย์เลยหากเป็นครั้งนั้นเขาไม่ทางกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมาเด็ดขาดแต่หลังจากตายไปวิญญาณล่องลอยอยู่ในยมโลกย้อนมองเรื่องราวในอดีตรู้สึกว่าเรื่องใดๆล้วนไม่น่าเสียใจมีเพียงเรื่องที่ปฏิบัติต่อศิษย์อย่างค่อนข้างไร้เหตุผลด้วยเหตุนี้เมื่อได้พระโอกาสที่ภาพเหตุการณ์เก่าปรากฏขึ้นซ้ำอีกครั้งคำที่ในอดีตมัวแต่ห่วงหน้าจนพูดออกมาไม่ได้จึงเอ่ยออกมาเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติ หัวใจโมรานราวกับมีพุน้ำอบอุ่นไหลผ่าน ความอาฆาตแค้นที่หลงเหลือมาตั้งแต่เกิดใหม่บาดแผลเก่าที่มีมานานปี ทั้งความไม่ยินยอมในเฮือกสุดท้ายของชีวิตเดิมล้วนแหลกสลายเป็นผุยผงไปแล้ว ยามนี้ยิ่งถูกชำระจนหมดสิ้นไม่เหลือหลอ ภายใต้คำขอโทษจากใจจริงอย่างที่สุดนี้ท่ามกลางแสงโคมเรียกวิญญาณเขาจ้องมองใบหน้าของอาจารย์คราบเลือดคล้ายหายไปใบหน้าขาวซีดก็คล้ายจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาเขารู้สึกเหมือนได้เห็นสีหน้าอ่อนโยนเมื่อแรกพบชูวันหนิงอีกครั้งผ่านช่วงเวลาที่ไม่อาจย้อนคืนมานั้นได้อีก โมรานอดยื่นมือออกไปมิได้มืออบอุ่นกุมมือเย็นเฉียบของเขาเอาไว้ข้าไม่เกลียดท่านเขากล่าวอาจารย์ท่านดีต่อข้าข้าไม่เกลียดท่านเลยชูวันหนิงใจลอยไปครู่หนึ่งทันใดนั้นก็ยิ้มออกมาแม้เป็นคนที่ตายแล้วแม้บนหน้าจะเปรอะเปื้อนเป็นรอยด่างแต่พอเขายิ้มก็ยังคงเหมือนธารน้ำแข็งเริ่มละลาย ทางห้องอาบด้วยความอบอุ่นดุจยามวสานดวงตาเขาปิดอยู่ทว่าคลับคล้ายจะมีประกายไข่มุกจะพราวอยู่ที่ขนตานั่นคือรอยยิ้มที่เจิดจ้าที่สุดหลังจากตายแล้วเขาได้ปล่อยวางความปรารถนาที่เก็บกอดไว้มานานแสนนานเป็นรอยยิ้มที่ทะนงทว่าไม่ละเลิง ดึงดูดใจทว่าไม่ยั่วยวนเหมือนต้นไห่ทางที่งอกงามมั่นคงผลิดอกบานสะพรั่งปลายกิ่งก้านบรรจงติดแต้มด้วยสีสันจางๆอ่อนโยนนับพันนับหมื่นอย่างสง่างามทั้งสดใสหอมหวน พร่างพราวดุจดวงดาราเต็มกิ่งใบโมรานถึงกับมองจนจิตใจล่องลอยโดยไม่อาจควบคุมนี้คือครั้งแรกในสองชีวิตที่เขาได้เห็นสีหน้าผ่อนคลายสดใสของชูหวันหนิงโมรานถึงกับโง่งม พลันนึกถึงคำกล่าวว่าแย้มยิ้มดุจบุปผาแต่แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่เหมาะจากนั้นก็นึกถึงว่าเพียงแย้มยิ้มร้อยยวนยนขึ้นมารู้สึกยิ่งว่าเหลวไหลยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายความพยายามเค้นความคิดก็นึกไม่ออกแม้สักครึ่งคำมาพรรณนาความงดงามเขาเห็นในชั่วขณะนี้รู้แต่ว่าตนได้แต่ทอดถอนใจซ้ำๆพลางคิดว่างามยิ่งนักคนที่งามถึงเพียงนี้เหตุใดเมื่อก่อนจึงไม่เคยเห็นเล่าโมรานหัวไวนึกขึ้นได้พลันเอ่ยเสียงเบาอาจารย์ข้าเรื่องอยากบอกท่านหื ดอกไห่ถังของวังฟุรนกิ่งนั้นเดิมข้าไม่รู้ว่าล้ำค่าเช่นนี้วันนั้นเด็ดมาเพราะอยากนำมามอบให้ท่านชูวันหนิงคล้ายประหลาดใจอยู่บ้างเสียงของโมรานเบาลงขัดเขินเล็กน้อยถึงขั้นเอ่ยซ้ำอีกครั้งอย่างนึกอะไรไม่ออกมอบมอบมอบให้ท่าน เจ้าเด็ดดอกไม้ให้ข้าทำไมเหรอสีหน้าโมรานแดงขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ข้าเองก็ไม่รู้คงเพราะเห็นว่าสวยข้าเลยเขาไม่ได้กล่าวต่ออีกเพียงแค่รู้สึกประหลาดใจนิดๆที่แท้ข้ายังจำความรู้สึกตอนที่เด็ดดอกไม้ให้ชูวันหนิงเมื่อเนิ่นนานมาแล้วนั้นได้ชูวันหนิงได้สูญเสียสองดวงจิตช่างอ่อนโยนเหลือเกินเหมือนแมวที่ไร้กรงเล็บเผยเพียงพุงนุ่มๆอย่างว่าง่ายอุ้งเท้าอวบกลมสีขาวหิมะเขาลูบศีรษะโมรานเอ่ยยิ้มว่าโง่จริง ขอบตาโมรานพันร้อนขึ้นมาเงยหน้ามองเขาสูดจมูกครางกล่าวว่าโง่จริงๆคราวหน้าเจ้าอย่าทำอีกคราวหน้าข้าไม่ทำอีกแล้วโมรานหวนนึกขึ้นว่าหลังจากปล่อยตัวเองจมอยู่กับความท้อแท้สิ้นหวังเมื่อชาติก่อนเขาก็ทำเรื่องชั่วช้าไปทั่วข่มเหงบุรุษระรานสตรีทำให้ชูวันหนิงโกรธเกรี้ยวยิ่งนักสุดท้ายก็ตรอมตรมทิ้งไว้เพียงคำพูดว่าคุณสมบัติย่ำแย่เกินเยียวยาที่ทำให้เขาเคยเครียดแค้นมาทั้งชีวิตในใจยิ่งเคล้าระคนในความรู้สึกมากมายเอ่ยว่าอาจารย์ข้ารับปากท่านต่อไปจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอีกจะทำสิ่งดีไม่ทำเรื่องเลวร้าย เขาอ่านเขียนมาไม่มากไม่สามารถประกาศคำมั่นยิ่งใหญ่ทรงพลังอะไรมากมายได้รู้สึกเพียงว่าเลือดในอกกำลังพุ่งพล่านคล้ายกับว่าวิญญาณที่เคยบริสุทธิ์ไร้เดียงสาคิดอะไรไม่ซับซ้อนของเขาเมื่อวัยเยาว์ตื่นจากการหลับไหลในที่สุดอาจารย์ศิษย์โง่เขลาจนบัดนี้จึงรู้ว่าท่านดีต่อข้าดวงตาเขาเป็นประกายเจิดจ้าลุกจากเตียงคุกเข่าลงเบื้องหน้าชูวันนิ้งโขกศีรษะลงไป เมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งเด็กหนุ่มสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังอย่างยิ่งนับจากนี้ไปโมรานจะไม่ทำให้ท่านขายหน้าอีกแล้วสองศิษย์อาจารย์จับเข่าคุยกันอยู่นานแต่เป็นโมรานผู้เสียส่วนใหญ่ยามเขารู้สึกรักใครสักคนทั้งหัวใจเขาช่างน่ารักยิ่งนักชูวันหนิงฟังเขาเงียบเงียบสายหน้ายิ้มน้อยๆเป็นครั้งคราวไม่ทันรู้ตัวนอกหน้าต่างก็เริ่มเป็นสีขาวพุงปลาราวกับน้ำมึกฮุยโจเข้มข้นถูกเจือจางไปราตรียาวนานกำลังจะสิ้นสุดลงน้ำหมึกฮุยโจ หรือฮุยมัวก็คือหมึกที่เลื่องชื่อและล้ำค่าที่สุดของจีนผลิตขึ้นในเมืองฮุยโจมณฑลฮานฮุย ราตรียาวนานกำลังจะสิ้นสุดลง ไหวจุ้ยใต้ซือยืนอยู่ข้างสะพานศิลากระแสน้ำเชี่ยวกรากในแม่น้ำกระเซ็นใส่ชายจีวรของเขาจนเปียกชุ่มแต่เขาไม่รู้สึกแม้แต่น้อยเพียงรออย่างนิ่งสงบตะวันรุ่งลอยขึ้นเบื้องทิศตะวันออกช้าๆแผ่ประกายหมื่นจางแทรกผ่านพื้นป่าสาดส่องสายน้ำได้เชื่อมกับบาดาลเหลืองเป็นสีทองระยับฟองคลื่นเป็นประกายดุจเกล็ดละเอียดบนตัวมังกรเจียวหลงม้วนตลบถาโถมจับแสงวิบวับสดใส ยามนี้เขาอยู่ในดินแดนแห่งความว่างเปล่ามีเพียงคนที่พบเสี้ยวดวงจิตของชูหวันหนิงจึงจะมองเห็นเขาได้ซือเม่ยกับเซี่ยเหมิงล้วนมาแล้วแต่มองไม่เห็นไว้จุ้ยใต้สื่อที่ริมแม่น้ำเขาดูคล้ายไม่รีบร้อนแต่มือที่นับลูกประคำกลับเร็วขึ้นเรื่อยๆกระวนกระวายยิ่งขึ้นเรื่อยๆ สายประคำขาดลูกประคำนับไปถ้วนที่ร้อยขดไว้ด้วยกันพันหลุดกระจายลูกประคำเมล็ดโพชิงเย่ตกเกลื่อนพื้นราวกับสายฝน เมล็ดโพหรือเมล็ดโพถ้าเป็นเมล็ดที่มีมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์นำมาเกลาและกลึงให้เป็นลูกประคำที่เรียกว่าชิงเย่แปลว่าดาวและเดือนเนื่องจากหลังจากเกลาจนได้รูปแล้วจะเห็นรูวงกลมตรงที่จุดเดิมเป็นตางอกของเมล็ดล้อมรอบด้วยจุดเล็กๆมากมายกระจายทั่วเม็ดประคำลักษณะเหมือนดาวล้อมเดือนจึงเรียกว่าชิงเย่ ชื่อเหมือนชิงเย่ที่ตายไปในเรื่องลำนำโพสวรรค์ลำนำยกสวรรค์นะใช่ป่ะชิวเย่นั่นชิวเย่ไม่จริงเนาะ ไหวจุ้ยลืมตาฉับพลันเม้มริมฝีปากแน่นเขาลางไม่เป็นมงคลเช่นนี้สองมือเขาลูบซ้ายประคำที่ขาดสะบั้นมองลูกประคำที่กระเด้งกระดอนตกอยู่ริมฝั่งและกลิ้งลงแม่น้ำอย่างใจลอยอยู่นานสีหน้าค่อยๆข่าวซีดใต้ซื้อใต้ซื่อ พลันมีคนเรียกเขาใต้ซื่อน้ำเสียงดีอกดีใจและกระตือรือร้น ไหวจุ้ยมองไปทางต้นเสียงทันทีเห็นโมรานถือโคมเรียกวิญญาณส่องประกายสีทองและแดงวิ่งมาแต่ไกลราวกับเหาะ แสงอรุณแผดกล้าจนทำให้ตาพลาดว่าในตาของเด็กหนุ่มผู้นี้สว่างไสวเสียยิ่งกว่าอรุณรุ่งกระจ่างใสดุจผึกวารีเขาวิ่งมาถึงเบื้องหน้าไหวจุ้ยแก้มแดงเรื่อหอบหายใจเล็กน้อยแต่ไม่อาจระงับความตื่นเต้นไว้ได้พบแล้วโมรานปัดปล่อยผมที่ปลกหน้าผากกอดโคมไฟที่บรรจุดวงจิตมนุษย์ของชูวันหนิงไว้แนบอกเขาไม่ได้ไม่ยินยอมพบข้าเขาอยู่ในนี้แล้วว่าพรางชี้โคมในอ้อมแขนอีกทั้งยังคล้ายตัดใจไม่ลงอยู่บ้างอิดออดอยู่ครึ่งกว่าจะโยนยื่นโคมไฟให้ไหวจุ้ยทว่ายื่นมือออกไปได้ไม่เท่าไรก็รั้งกลับมาอีก ไหวจุ้ยพรูลมหายใจอย่างแผ่วเบาจนไม่อาจสังเกตมองโมรานอย่างถ้วนถี่รอบหนึ่งก่อนเอ่ยยิ้มหัวว่าในเมื่อประสบเป็นผู้หาเขาพบท่านก็ถือเอาไว้เถิดไม่ต้องให้อาตมา โมรานจึงกอดไว้ต่ออย่างระมัดระวังยิ่งนักไหวจุ้ยหยิบไม้เท้าที่พิงอยู่ข้างต้นไม้ขึ้นมาแตะเบาๆที่ผิวน้ำแพไม้ไผ่สีเขียวหยกตลอดลำมีเชือกขาวผูกอยู่บริเวณส่วนหัวที่เชิดขึ้นปรากฏขึ้นริมฝั่งน้ำเวลาไม่รอท่าเชิญประสบขึ้นแพเถิด แม่น้ำของยอดเขาสื่อเชิงเชื่อมไปยังโลกภูตผีนี่คือเรื่องที่ทุกคนรู้เพียงแต่เพราะมีเขตอาคมกั้นไว้จึงไม่ใช่นึกอยากจะล่องตามกระแสน้ำไปยังโลกอินก็ทำได้แพไม้ไผ่ฮวงจุ้ยใต้ซือลงอาคมไว้แล้วจึงสามารถล่องผ่านระหว่างโลกอินหยางได้ด้วยเหตุนี้แพล่องพันลี้โมรานนั่งอยู่เพียงลำพังไม่ถึงครึ่งวันก็มาถึงหน้าน้ำตกแห่งหนึ่งน้ำตกบาดาลเหลืองน้ำตกนี้บนจรดจักรวาลล่างติดนรกไฟสารไพศาลไร้ขอบเขตม่านมุกวารีท่าทางลงมาละอองน้ำสาดกระเซ็นพร่าเลือนดุจหมอกบาง โมรานยังไม่ได้มองดูอย่างละเอียดแพไม้ไผ่กระพาเขาพุ่งตรงเข้าไปยังม่านน้ำขนาดใหญ่ดุจสักยักษ์บรรพกาลนั้นเมื่อร้อยเขาทันตั้งตัวเสาวารีแข็งแกร่งพันฉีกกระชากแทงทะลุเลือดเนื้อคนเป็นดุจมีดแหลมอาจารย์ในช่วงคับขันโมรานกลับเป็นห่วงเพียงโคมเรียกวิญญาณในอ้อมอกเขาปกป้องโคมวิญญาณในอ้อมแขนแนบแน่นเมื่อว่าน้ำจะหมุนวนอย่างรวดเร็วฟ้ามืดดินสลวยอย่างไรก็ไม่ยอมปล่อย ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดเสียงน้ำตกที่ดังเลื่อนลั่นจนหูแทบหนวกก็หายไปฝนกระหน่ำราวกันจะแล่เนื้อเถือนหนังพลันหยุดลงโมรานลืมตาช้าๆเห็นโคมเรียกวิญญาณยังปลอดภัยดีจึงค่อยโล่งอกแต่พอเงยหน้าขึ้นมองกลับต้องสั่นสะเทือนจนพูดไม่ออกกับภาพที่เห็นเบื้องหน้าม่านน้ำตกที่ผ่านโลกอินและหยางหายไปแล้วแพไม้ไผ่ลอยอยู่บนผิวน้ำทะเลสาบสงบเวิงว้าง ทะเลสาบนั้นเป็นสีน้ำเงินเข้มจุดแสงดุจประกายดาวส่องลอยวนเวียนดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนแหวกว่ายอยู่ท่ามกลางทะเลสาบนั้นราวกับฝูงปลาต้นกกสองฟากฝั่งขึ้นหนาแน่นเป็นพุ่มสูงดอกกกโบกสะบัดปกคลุมด้วยประกายแสงพร่าเรือนที่สุดสายตาทั้งซ้ายขวาลึกเข้าไปในดงกกมีเสียงร้องเพลงของหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีลอยมาดุจความฝันทั้งคล้ายโศกกรำสดทั้งคล้ายปลอดโปร่งในความนิ่งกายข้าเข้าสู่เหลยหยวนแขนขาสลายเป็นดินโคลนกะโหลกคว้างในอนันตภพน้ำตาแห้งเหือดบดเป็นธุลีมดแดงเพลิงกัดกินหัวใจข้าฝูงแร้งกาจิกกินไส้พุงข้ามีเพียงดวงจิตกลับมามีเพียงดวงจิตกลับมากายข้าเข้าสู่เหลยหยวน เป็นชื่อลำนำในเทวตำนาน เป็นลำนำ ลำน้ำสีเขียวหยกของบาดาลเหลืองทอดไกลไปทางทิศตะวันออกทุกสิ่งเบื้องหน้ามิอาจไล่ตามโมรานล่องไปบนแพไม้ไผ่อยู่นานพลันซุ้มประตูสูงตระหง่านเสียดฟ้าก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางสีรัติการอันเข้มข้นเมื่อเข้าไปใกล้ก็พบว่าซุ้มประตูนั้นมีขนาดมโหฬารหาใดเทียมทว่าทุกรายละเอียดกลับวิจิตร ประณีตวิจิตรบรรจงราวกับสัตว์ร้ายห่อหุ้มด้วยมุกหยกขี้ผึ้ง หยกและทองทั้งตัวเปล่งประกายระยิบระยับทว่าดุร้ายน่าสะพรึงหมอบอยู่ท่ามกลางความมืดอ้าปากที่เต็มไปด้วยคาวโลหิตรอวิญญาณเร่ร่อนนับไม่ถ้วนนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันล่วงเข้าไปในท้อง เมื่อใกล้เข้าไปอีกก็เห็นหอปราการน่าสยดสยองราวกับเขี้ยวแหลมแทงตะวัน คล้ายหัวสัตว์ร้ายหน้าครั่นครามกำลังโน้มลงมาฟังเสียงอยุติธรรมในโลกหล้า ใกล้เข้าไปอีกเสี้ยวดวงจิตของชูวันหนิงคล้ายกระสับกระส่ายประกายสีทองในโคมไฟประเดี๋ยวสว่างประเดี๋ยวมืดวูบไหวเล็กน้อยไม่เป็นไรนะโมรานสัมผัสถึงความไม่สบายใจของเขากอดโคมเอาไว้ริมฝีปากแนบผืนใหม่ที่กรุโคมพลางเอ่ยปลอบเสียงแผ่วถ่ายพลังวิญญาณของตนเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนเขามากขึ้นอาจารย์ไม่ต้องกลัวมีข้าอยู่โคมไฟสั่นไหวเบาๆผ่านไปครู่หนึ่งจึงสงบลงโมรานหลุบแพขนตาดกหนามองเข้าไปในโคมแล้วก็ยิ้มออกมายื่นมือไปลูบขอบโคมก่อนจะกระชับอ้อมแขนแน่นกว่าเดิม ในความมืดมิดตัวอักษรที่เขียนว่าด่านประตูผีหนักแน่นทรงพลังเจิดจ้าเสียดแทงในตาราวกับจุ่มโลหิตมนุษย์เขียนออกมาแพ้ไม่ผายเทียบฝั่งแล้วโมรานก้าวไปบนเส้นทางบาดาลเหลืองที่แม้กระทั่งดินโคลนก็คละคลุ้งได้กลิ่นคาวเลือดเขาเดินไปข้างหน้ายิ่งเดินรอบกายก็มีคนมากขึ้นเรื่อยๆทั้งบุรุษและสตรีทั้งคนชราและเด็กยังมีทารกที่ตายเกิดตายหลังจากเพิ่งเกิดไม่นานกำลังร้องไห้อย่างโศกเศร้าพวกเขาล้วนล่องลอยเข้ามาในยมโลกไม่ว่ายามมีชีวิตเป็นคนสูงส่งมากบารมีคหบดีรวยทรัพย์สฤงคารหรือสามัญชนเข็นใจห่มกายด้วยเสื้อผ้าป่าน ไม่ว่าจะมีทรัพย์สินค่าเดินทางร่วมฝั่งมามากเพียงใดถึงเพียงนี้ณที่นี่ณยามนี้ณที่แห่งนี้บนเส้นทางสายนี้ล้วนต้องกัดฟันมุ่งหน้าไปลำพังจนสุดทางโมรานตามดวงวิญญาณที่หลั่งไหลเป็นกระแสอันพุ่งพล่านจนมาถึงทางเข้าโลกภูตผีที่นั่นมีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ในมือโบกพัดใบลานดูจากการแต่งกายน่าจะเป็นทหารเฝ้าประตู ยามตายท้องถูกกรีดแหวะออกดังนั้นไส้พุงจึงไหลทะลักออกมาเป็นระยะทหารเฝ้าประตูผู้นี้ใช้ด้ามพัดดันไส้ตัวเองกลับไปอย่างหงุดหงิดเหลือบตาขึ้นถามดวงวิญญาณเพิ่งตายอย่างเกียจคร้านชื่ออะไรอะซุนเอ้ออู้ตายอย่างไรข้าแก่ตายทหารเฝ้าประตูหยิบตราประทับขนาดใหญ่ประทับคำว่าแก่ตายลงบนป้ายประจำตัวของโลกภูตผีอย่างไม่ยินดียินร้ายยื่นให้ซุนเอ้ออู้ อย่าทำป้ายหายหายแล้วต้องไปทำใหม่ที่ตำบล17ไปได้คนต่อไป ซุนเอ้ออูลนลานยิ่งนักอาจจะเพราะเพิ่งตายใหม่ๆไม่ว่ายามมีชีวิตจะเคยกล้าหาญชาญชัยเพียงใดรอบรู้ทรงภูมิเพียงใดล้วนต้องตกประมาเช่นนั้นข้าต้องไปรับการไต่สวนใช่หรือไม่ข้าเป็นคนดีตอนมีชีวิตแม้แต่ไก่สักตัวก็ไม่เคยฆ่าข้าขอชาติหน้าได้เกิดในครรภ์ที่ดีได้หรือไม่อย่างน้อยข้ามีเงินแต่งเมียชายชราพูดฉอดไม่จบสิ้นท่าทางร้อนอกร้อนใจทหารเฝ้าประตูฟังจนหูด้านโบกมือเอ่ยว่าไต่สวนหรือยังไม่ถึงเวลาวิญญาณในโลกภูตผีมีตั้งมากมายเช่นนี้ต่อแถวรอการเวียนว่ายก็ต้องรอไป8 ปี 10 ปีโน่นยังไม่ถึงเวลาของเจ้าเจ้าก็อยู่ในโลกภูตผีนี้ไปไม่ต่างจากโลกอย่างมากนักหรอกถึงถ้าเจ้าเมื่อใดเจ้าค่อยบอกกับท่านนายท่านผู้พิพากษาว่าก่อนตายไม่เคยฆ่าไก่ไม่เคยแต่งเมียคนต่อไปซุนเอ้ออู้อึ้งงานเอ่ยน้ำเสียงท้องถิ่นอย่างตะกุกตะกะ8 ปี 10 ปีเหรอโมรานต่อแถวห่างออกไปไม่มากนักได้ยินข้าตกใจเช่นกันอะไรนะต้องรอนานขนาดนี้กว่าได้รับการไต่สวนแล้วไปเกิดใหม่หรือแน่นอนเพียงแต่หากเป็นวิญญาณทำบาปมหันต์หรือเป็นวิญญาณที่ผิดปกตินั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งทหารเฝ้าประตูได้ยินก็หัวเราะอย่างไม่ประสงค์ดีพอเขาหัวเราะทีไส้ก็ไหลออกมาอีกเขายัดมันกลับไปใหม่ผู้ที่เข้ามาในนรกขุมที่18ไม่เคยต้องรอนานโมรานอึ้งไป คนโง่อย่างซุนเอ้ออู้ยังคิดจะถามอีกแต่เหมือนทหารผู้นั้นจะหมดความอดทนและจึงโบกมือไล่ไปได้แล้วไปได้แล้วทุกคนรีบไปเกิดใหม่กันทั้งนั้นคนแก่อย่างเจ้าอย่าขวางทางคนต่อไปคนต่อไปซุนเอ้ออูถูกพัดไปลาของเขาโบกไล่ไปไกลแล้วคนต่อไปคือสตรีวัยแรกรุ่น ใบหน้าพอกแป้งแต้มชาติยังคงงามสะพรั่งพอนางเอ่ยปากสีหน้าแววตาดูเยือกเย็นมีเสน่ห์นางเอ่ยเสียงอ่อนหวานนายท่านข้าน้อยจินหวาเอ๋อถูกคนชั่วตีตายเหล่าภูตผีต่างมีสีหน้าคาดหวังต่างมีสาเหตุการตายของตนต่างมีความนึกคิดของตนเอง ความโกลาหลของสรรพชีวิตล้วนลงเอยณที่แห่งนี้ไม่มีสิ่งใดคึกคักจอแจไปกว่าภาพนี้แล้วแต่โมรานเพียงกอดโคมแนบอกแน่นเขาติดค้างอาจารย์มาเรื่องอะไรอื่นเขาล้วนไม่สนใจทั้งสิ้นขอเพียงหาดวงจิตเดียวดายที่เหลือของอาจารย์ดวงนั้นให้พบชื่อ ทหารเฝ้าประตูอ้าปากหาวเหลือบตามองโมรานโมรานกำลังจะเอ่ยปากทำนั้นพลันตระหนกราวกับรับรู้ว่าคนคนนี้ผิดปกติผุดลุกขึ้นจ้องหน้าโมรานทันที โมรานเอ่ยในใจว่าเย่แล้วจะว่าแต่เขาเป็นคนที่เคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งไม่รู้วิญญาณตนมีความผิดปกติหรือไม่ต่อให้ไม่มีในอ้อมแขนเขายังกอดเสี้ยวดวงจิตของอีกคนหนึ่งย่อมสมควรที่จะถูกสงสัยแต่โลกภูตผีไม่มีทางเข้าอื่นเรื่องนี้ถูกลิขิตไว้แล้วไม่มีทางหนีพ้นด้วยเหตุนี้จึงได้ฝืนใจสบตาทหารเฝ้าประตูผู้นั้นทหารเฝ้าประตูหรี่ตาลงโมรานแซงทำสงบนิ่งรายงานตัวว่าโมรานทหารเฝ้าประตูไม่พูดอะไรโมรานใจเต้นรัวเหมือนตีกรองภายนอกกลับมั่นคงไม่สั่นคลอนฝึกบำเพ็ญธาตุไฟเข้าแทรกจึงตายแต่เท้าปบมอบป้ายประจำตัวให้